ของมาแกะอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้แกะอยู่แล้วนะคะ ก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องปลายิ้มพาเพลินอีกแล้ว วันนี้นะคะปลายิ้มก็มีถุงสุ่มมาสองอันนะ อันแรกนะคะก็จะเป็นถุงสุ่มอันนี้เลย ถุงสุ่มของใช้ แล้วก็หน้าตาอุดู มีสามอย่างแล้วเนี่ย น่าจะไม่ใช่ มีกำไล การ์ด ปากกา สกุชชี่ และอื่นๆ นี่ จะได้อะไรนะ เรามาแกะกันเลยนะคะทุกคนนี่ เนี่ยนี่ทางนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยล้มล้ม กล้องล้ม เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูข้างในก่อน เฮ้ยทุกคนมีปากกา มีกรรไกรกรรไกรอ่ะ กรรไกรแล้วก็เขามีกรรไกรกับคัตเตอร์แถมมาให้ด้วยทุกคน อันแรกก็เป็นปากกา อันแรกก็เป็นอะไรไม่รู้ ยาวๆ น่าจะปากกา ที่สอง ทำไมมัน มันคืออะไร แกะตรงนี้ นี่เขาให้แกะตรงนี้เหรอ หันไปทางอื่นสิ เดี๋ยวเอาอันนี้ออก ชุบ มีอะไรอีก อุ๊ยนี่ เราแกะดู เถอะนะ เถอะนะ อะไรไม่รู้แข็งแข็ง หักไม่ได้ด้วย หักน่าจะพัง เอา นี้เลยนะ มีแค่สามอย่างจริงเหรอ จริงด้วย ตอนแรกคิดว่ามีสี่ห้าอย่าง มาเขามีคัตเตอร์ อันนี้อะไร คัตเตอร์ คัตเตอร์ อันนี้แล้วก็กรรไกร มา มีเงินด้วย มา เริ่มเลนแรก อันแรกอันไหนก่อน อันไหนก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอสุ่มอีกครั้งนึงเพราะว่าตื่นเต้น จะปิดตา ปิดตาอยู่นะ แต่แล้วก็วางนะ อันนี้คือจัดเรียงอยู่นะ มา ไม่ได้ลืมตานะ จะนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อุ๊ย ได้นี้ ได้ตรงกลาง ลองแกะดูเถอะนะ วิน่ารักมาก เขาขอลองให้เราแกะ นี่ ตรงนี้แหละ เราใช้อะไรดี ใช้ ต้องมาเลือกวัตถุใช้อีก หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้กรรไกร ได้กรรไกร ได้กรรไกรจะจะเอาคัตเตอร์ ดูก่อนคัตเตอร์จะเข้าไหม ไม่เอา เอากรรไกร อุ๊ย แอบอยู่ อุ๊ย เป็นการ์ดพิกซี่ โห ทุกคนมันเป็นการ์ดพิกซี่อ่ะ อุ๊ย ยังนะ ยังไม่เห็นเลยนะ มา เริ่มกัน อันนี้อะไร ขอบคุณที่ support พวกเราพิกซี่มาเสมอ รักนะพิกซี่เปเบเปปูน อุ๊ย อันนี้อะไรนะ มีมาเบล ไม่ใช่มาเบล อันที่สอง เหนื่อยไหมทุกวัน เธอเก่งมากๆเลยรู้ไหม ฉันภูมิใจในวันที่มีเธอ ฉันภูมิใจทุกวันที่ อุ๊ย มาเบล อุ๊ย อ่ะ แกะแค่นี้ก็คือแบบห้านาทีแล้ว อันนี้เรารู้แล้วนะ นี่ อุ๊ย อันนี้เป็นพวกพิกซี่ อันนี้ มาเบล ลืมชื่อสองคนนี้ อันนี้น่าจะ ชื่ออะไรไม่รู้ วันนี้เก่งมากๆเลยนะ มาเบล รู้จักแต่พี่มาเบล พี่ พี่ดังโกะเหรอ พี่ดังโงะเหรอ <laughs> ไม่ใช่ อันนั้นขนม หนึ่ง สอง อุ๊ย อันนี้เป็นภาพรวม นี่ อันนี้เป็นภาพรวม หากเธอล้มฉันจะรับให้เธอมองมาที่ฉันนะ อืม อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ ก่อนนี้ อุ๊ย อันนี้เป็นพี่อิงโกะ รู้แล้วคนนี้ชื่ออะไร คนนี้นะคะ ชื่ออิงโกะ พี่อิงโกะ ส่วนคนนี้นะ ชื่ออะไรไม่รู้ลืมแล้ว ชื่อ จำได้แต่คนนี้ว่าชื่อพี่อิงโกะ อิง อิงโกะหรือเปล่าไม่ชัวร์ ไม่รู้ ไม่ว่าวันนี้ จะเจอเรื่องแย่แค่ไหนรู้ไว้ว่ากำลังใจอยู่ตรงนี้โอ้ยน่ารักมากทุกคน อันนี้แค่อันแรกเองนะก็หกนาทีแล้วค่ะ ใส่ไว้คืนนะ อันนี้ก็ฉีกออกเลยกันเลยกัน ต้องตัด เขาติดเทปไว้แน่นมาก มา เหลือสองอันละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ หืม มาได้ไหนนะได้อันนี้ใช่ไหมโอเค เมื่อกี้แม่ใช้ นี่เดี๋ยวแล้วก็ อะไรเนี่ยแกะตรงนี้ ตรงนี้เลย มีอะไรไหม มันคือมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน แกะแค่สองอันอะก็ประมาณ เจ็ดนาทีแล้วทุกคน คลิปนี้ยาวอยู่เด้ มันจะทะลุบ่เนี่ย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเห็นไหมเห็นไหมมันคืออะไร อุ๊ยมันคือสกุชชี่ รูปอะไรรูปอะไร รูปดีเจพอป อันนี้คือดีเจนะทุกคน ดูอันต่อไปกัน ให้ก็ใส่ไว้คืน ถ้าอยากให้ทำ ไหนก็บอกมาได้นะอันนี้อันสุดท้ายละน่าจะคือปากกาปากกาไม่ก็หลอดน้ำ ไม่ก็หลอดน้ำอันนั้นอุ๊ย ไม่ก็หลอดน้ำเด็กเหล็กเหล็กนะไม่ใช่เด็ก นี่ แล้วเมื่อไหร่จะแกะ ต้องกรีดดีๆนะไม่เอาไม่กรีดตรงนี้ ลีลา
รอแบ่ง
ปากกา อุ๊ยปากกา ปากการูปอะไรนะ มันคือ มันคือรูปอันนี้นะทุกคน อะไรนะ มันคือรูปอะไรนะลืมละ นี่นะทุกคน ใครอยากให้เราทำก็คอมเมนต์ อยากให้เราทำอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ มา มารีวิวอันที่สองต่อ อันนี้คือน่าจะมีแค่อันเดียว อะไรเนี่ย มัน ใหญ่มากเลยนะ ไม่ลองแกะ ดูเหรอ วิแล้วก็เครื่องหมายงง น่ารักมาก เขาช่างอย่างนี้นะ อุ๊ย สโลว์ด้วยประเด็น ประเด็นคือสโลว์ เป็นอะไร แกะกันเลย นี่ลุ้นอะลุ้นเวลาแกะของใหญ่จัง
อะไรก็เคยดู น้ำในอันนี้ไหม
ไม่ได้ ใช้ได้อยู่อันเดียวก็คือแกะสกุชชี่
ลองบอก มันก็ ก็จะพูดกันว่า
ให้ทุกคนดูก่อน มันมีการ์ดไหม ดูก่อนนะอุ๊ย
มีบอก
ทุกคนเห็นไหม ไม่เห็น เห็นทุกคนเห็นแค่ลอยๆนะ คิดว่า ทำไมขามันพับแบบ อุ้ยตุ๊กตาน่ารัก แกน่ารักมาก แล้วคือฉันทำมาที่ทำงาน ฉันพกมาที่ทำงาน ทุกคนคือแบบ น้องน่ารักมาก อุ๊ยน้องตาหาย อันนี้เราเย็บเองกับมือเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าทั้งหมดนี้นะคะคือสิ่งที่เราทำเองนะ พวกนี้นะคะก็คือสิ่งที่เราทำเองหมดเลยนะ ใครอยากให้เราทำอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงสุ่มของใช้นะคะ ก็ ลองทำกันเล่นได้ดูแล้วก็สามารถทักมาหาเราได้นะคะว่าทำยังไง เราได้แค่สามอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวรอติ๊กก่อน
ถึงขั้นต้องเลยต้องซื้อเครื่อง
เอาปากกาแป๊บนึง
ใช่
เราก็ได้
ตีอันนี้เข้าไปอยู่กับคันน็อตน็อตมันก็จะบานออก
แค่ เราก็ได้แค่ กำไล เอ้ยการ์ดสกุตสกุชชี่ แล้วก็ ปากกา ของที่ไม่ได้ก็คืออันนี้
กันเลยกันตุ๊
ของที่ไม่ได้ก็คือกำไลนะคะ ก็
ตุ๊ตีว่า
ก็เดี๋ยวก็จะไปโทรแจ้งพี่เขาออกนะคะ
แต่รุ่นเนี่ยไอ้ ตีตัว
ว่า
ยอมเรียกยื้อ
จะมีผิดพลาดอะไรไหม
เป็นยาปนแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย และอยากให้ทำสุ่มๆอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย